ชาบูหัวละ 313 บาท ที่เป็นบุฟเฟ่ต์คุ้มๆ ได้ทั้งหมูทั้งเนื้อและทั้งซีฟู้ดคือคุ้มมากๆ วันนี้พาทุกคนมาที่ร้านชาบูเชนสาขาโลตัสศรีนครินทร์กันค่ะ มีที่จอดรถเยอะมาก และภายในร้านก็คือกว้างมาก แล้วก็แบบมีโต๊ะแบบส่วนตัวนั่งคนเดียวได้ด้วยนะ ทานได้ 1 ชั่วโมง 45 นาทีนะคะ ราคานี้คือรวมบุฟเฟ่ต์น้ำ refill ให้แล้วนะทุกคน คือน้ำเขาเยอะมาก และข้างๆกันคือโซนน้ำจิ้มนะจ๊ะ คือน้ำจิ้มที่เนี่ยอร่อยมาก เราชอบมาก ส่วนซีฟู้ดก็คือแซ่บสุดๆ แล้วก็มีจิ้มแจ่วด้วยนะ มาค่ะ มาเริ่มทานกันเลยดีกว่า หม้อน้ำซุปที่นี่แบ่งครึ่งได้นะคะ เราก็จัดมาเป็นน้ำซุปใสน้ำซุปดำนะคะ เป็นสุกี้ยากี้ค่ะทุกคน แล้วจบท้ายด้วยต้มแซ่บค่ะทุกคน แล้วบุฟเฟ่ต์ราคานี้คือรายอาหารเยอะมากกว่า 100 รายการรวมถึงมีเนื้อวัวด้วยนะคะทุกคน เนื้อคือดีมากละลายในปากเลย คือแบบสายเนื้อต้องถูกใจ ในส่วนของซีฟู้ดก็คือจัดรายอาหารมาเยอะมากทั้งปลาดอลลี่ปลาหมึกแมงกะพรุนหอยแมงภู่มาที่นี่แล้วต้องสั่งชีสมา dip ด้วยนะคะ มันฟินมากๆ ที่บอกว่ามีมากกว่า 100 รายการนี้ไม่เกินจริงค่ะทุกคน คือแบบถ่ายมาให้ดูไม่หมดจริง ๆ คือมันเยอะมากๆนะคะ พวกลูกชิ้นเขาก็จัดเต็มมากเลยค่ะ ทั้งลูกชิ้นเกี๊ยวปลาลูกชิ้นปลาหมึกลูกชิ้นเต้าหู้นะคะ พวกของทานเล่นเขาก็มีเยอะมากเลย พวกของทอดก็คือทอดกันใหม่ๆกรอบๆร้อนๆเลยนะคะ พวกซูชิเขาก็มีนะคะ แต่แนะนำนี้เลยหนังไก่ทอด special คืออร่อยกรอบมาก จบท้ายมื้อนี้ด้วยไอศครีมถึง 10 รสชาติเลยนะคะ เป็นการปิดมื้อที่ดีมากๆค่ะ เป็นอีกร้านที่ต้องมาลองเลยนะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงกับชาบูเชน